แต่ตอนนี้เรากำลังจะ <laughs> ยากลำบากหน่อยกับถนนนะครับเห็นไหม เรามาถึงที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอนะครับแต่เส้นทางที่ขึ้นมาที่นี้ทำไมรู้สึกเมารถนิดหนึ่งนะครับดูภาพบรรยากาศนี้นะครับจากด้านบน <laughs> ภาพนี้ ผมชอบมากเลยนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับแต่ผมเป็นเชฟผมจะทำเมนูพิเศษให้ชาวบ้านกินนะครับอันนี้เป็น Italian style spaghetti นะครับเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีพริกสดนะครับพริกจากสวนที่นี่นะครับที่โครงการหลวงด้วย สูตรนี้นะครับครอบครัวแดเนียลทำตั้งแต่แดเนียลเป็นเด็กจริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามีพริกไทยดำสดๆก็ใส่ลงไปหรือถ้ามีแบบเกลือทะเลสดๆก็ใส่ลงไปนะครับแล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนแล้วก็จะใส่โหระพาจะทำให้มันมีกลิ่นหอมเหมือน Italian food จากภาคใต้ของประเทศอิตาลีนะครับ เขารักผม เขาไม่รักผม เขารักผม เขาไม่รักผม เขารักผม
ไม่ไม่ครับแดเนียล
โอ้มันโอ้ใช่ใช่ใช่ครับครับโทษโทษนะครับโอ้อัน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 เอาออกโอ้ยอ่ะ แสดงว่าเขาไม่รักผมนะ แดเนียลทำเมนูอาหารฝรั่งเป็น Italian Spaghetti Style นะครับแล้วผมจะทำให้ชาวปกาเกยอชาวบ้านที่นี่กินนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่า ผู้ใหญ่บ้านอยู่หรือเปล่า โอ้ยมันมีเศษไม้นี่ก็สวยเป็นแบนไม้หมดเลยแล้วชอบแบบนี้มากนะครับตอนนี้หาอะไรดูยากจริงๆในประเทศไทยนะครับลองดูก่อนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมขึ้นไปดูได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
โอ้แล้วมีครอบครัวด้วยสวัสดีครับ
ครับ
แล้วดูที่นี่นะครับมีหมาด้วย
หมู
โอ้อันนั้นเป็นหมูเหรอครับ ตอนที่คนกะเหรี่ยงกับเจอกันคนปากกากยอเขาเขาไหว้หรือเขาจับมือ
เขาจัดมือครับ
เขาจับมือโอเคเขาจับมือกันแบบนี้นะครับแล้วตามวัฒนธรรมสาวชาวปากกากยอนะครับแฟนของผู้ใหญ่บ้านก็ให้อันนี้ถือว่าจะเป็นกระเป๋ายามใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้ามีเงินจะเก็บเงินไว้ถ้าไม่มีเงินมันแดเนียลอาจจะวางเปล่าอย่างเดียวก็ได้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันดูมันสวยแล้วนะผมไม่เคยทำอาหารฝรั่งให้คนไทยที่บนดอยที่อยู่ห่างไกลจากเมืองกินมาก่อนนะครับซึ่งเป็นของขวัญจากแดเนียลให้ผู้ใหญ่บ้านกินนะครับแล้วแฟนผู้ใหญ่บ้านเขาทำเมนูปากกากยอให้แดเนียลลองชิมด้วยนะครับอันนี้จะเป็นโอกาสที่แบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนการกินแบบสไตล์แคนาดาสไตล์ปากกากยอ
ครับ
แล้วจะกินแบบนี้
ครับ
อ่า แล้วก็แล้วก็หมุนหมุนหมุนไม้แบบนี้ครับได้นี่ครับได้
ครับ ครับ
อ่า อาจจะกินยากหน่อย
ครับใช่ครับครับ
แล้วก็เอาซอสเยอะเอาแบบนี้โอ้ใช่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 เอาแบบนั้นน่า น่าน่า
กินยากเลยเนาะ
อ่า สปาเกตตี้ของแดเนียลเป็นยังไงครับ แปลกเนาะ
กินได้ครับมันแปลกเลยเพราะว่าไม่เคยกินมาก่อนวันนี้ถ้าชาวบ้านถามว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะเมื่อเพราะมันจิบจิบหน่อยนึงจิบจิบหน่อยนึง
กินได้ อันนี้
อันนี้นี่
คนนี้เป็นแฟนใช่ไหมครับโอ้สวัสดีครับดับเบิลดับเบิล
แฟนครับ
ผู้ใหญ่บ้าน เชิญให้แฟนลองชิมอ่าถ้าผู้ใหญ่บ้านดีกว่านะครับโอเค
มาแล้วพออีกที่อ้อนนะ ครับ
แฟนของผู้ใหญ่บ้านจะลองชิมสปาเกตตี้ที่ชิมสปาเกตตี้ที่ผมทำ
<laughs>
ดูสีหน้าเขา แล้วคิดยังไงครับ รสชาติ
มีแกนเย็นก็จะมีผัดชินแล้วก็หอมแดงแล้วก็มีไม้ส้ม
กลิ่นแล้วก็มีเครื่องเทศเยอะมีสมุนไพรเยอะมันกลิ่นหอมมากเลยเนาะลองชิม ว้าว เผ็ดมากแต่
กินน้ำหน่อยนึงครับ
ก็มีความเปรี้ยว แล้วก็หวาน
น้ำ
เรียกว่ามีผัก หลากหลายชนิดผมรู้สึกร้อนแต่เขาเรียกว่าแกงเย็นอร่อยเผ็ดโอ้ชอบประสบการณ์แบบนี้ได้เมนูใหม่ๆแล้วก็นี่เป็นเมนูอะไรครับผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้โต๊ะปลาครับ
เป็นป่าอะไรครับ
ปลาในครับ
อันนี้ถูกมันแกงแกงเย็นด้วยก็มีสมุนไพรเยอะแยะเยอะแยะ
<laughs> ครับเยอะแยะเลยครับเป็นผัดชีนผัดชีนเลยแล้วก็ใบอันนี้สมุนไพรของของพื้นบ้าน
เมนูหนึ่งของชาวปากกากยอ สมุนไพรเยอะเท่ากับแกงเย็นนะครับแต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนื้อปลา นุ่มมากแล้วก็รสชาติเหมือนแบบเป็นเนื้อปลาที่อบควันอะไรกันใช่ไหมครับ อร่อยมากทุกคนมานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.